เป็นธรรมชาติมากธรรมชาติมาก
ปั๊บตอกบัตรจ้า ธรรมชาติมากโอ้โห เอาละ
นครนายก MUT 39อุมาวดีเป็นมา เลย MUT 18เลยนพรัตน์กาวิโล
นู่นอะ ถึงพอเที่ยง
น่าจะถึงเที่ยงแหละดูทรงแล้ว
MUT 05พลอยเพลินเขมกุลาค่ะ
โอ้โหเธอดูนะ คือแต่งตัวมาซ้อม
เออ
คือเบลล่าเท่ากับ
ลองไฟไง
อะไรนะ
มาลองไฟ
คือลองไฟจริงๆหน้าผมเต็มมาก
ไม่มีลงมาเลยค่ะ
คำถามเบลล่าตื่นกี่โมง
MUT 20ภาวิตาสุนทรพงศ์
ดูดิ
เออตื่นกี่โมงลูก
ไม่ทิปหรอ
ดีฮะ
สวัสดีครับปอสวัสดีค่ะปูแพงมาก ยังไงลูก <laughs> เบลล่าเท่ากับ เขาบอกว่าแต่งตัวมาซ้อมดูเบลล่ามาแบบ มีคนบอกเบลล่าสุดฉ่ำไปลูกไปลงมาเร็วลงมาเร็ว
ลงมาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องไม่ต้องลูกไม่ต้องไหมไทย ดาราสาวแบล เอาแล้วไง ไปค่ะลูกสาวๆเฮ้ยชุดราตรีของใคร ชุดราตรี ผิวออร่าทุกคนเมื่อคืนเรามาร์กหน้าด้วยบารูแลบนะคะ แล้วอันนี้สวยมาก สวัสดีจ้าลูกโอ้ตายแล้วเสยผมวายเอมมี่ปกคอเสื้อคืออะไรอ่ะอลังมาก เอาล่ะ Energy Energy นาทาเลียวานเนสพุกชอ ซิกแอร์เวล่า ฟาร่ามาเลยวันนี้มาแล้วไงพิม เพิ่งตื่นใครคะเอาเด็กๆมูฟมา มูฟลูกมูฟลูกแม่เหมียวสวัสดีค่ะเอแคมเบลกาโบวะ
Anyone see me in glasses?
<laughs> นี่ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีจ้าเบนฮัลโหลโอปอโอปอสดใสมากวันนี้ morning ชุดราตรีชุดราตรีโอปออยู่ไหนชุดราตรีอยู่ไหน มาแล้วอุ้ยตายแล้วชุดประจำชาติว้ายว้าย ชุดราตรี โอ้โห คือจ้วงมาเลย ไปลูกใครเอากระเป๋าแล้วมุกขึ้นไป ไอ
ลาลาหมูค่ะ
พี่เตย ที่เหลืออยู่ไหนอีเจ๊ ยัง
ยังค่ะ
มาแล้วแจนี่กโลมาร์ทหมดแล้วยัง
ยังมีอีกค่ะ
โอ้รู้จิกไชนีสมาเลยจ้ะ มาริสา คือจิกรองเท้ามาซ้อมเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะสวัสดีค่ะว้ายว้ายชุดราตรี ซูมชุด ราตรีชุดราตรีค่ะ ว้ายชุดราตรีค่ะชุดราตรีเอาแล้วโอ้โหตั้งท่าแล้วปากอ่ะ ปากคือแบบ ป๊อปปี้ชุดราตรีอยู่ไหน <laughs> ยังไงพัชจิลูก เอาแล้วโอ้โหคุณนาย คุณนายมากนะคะมาไปโอ้โห Morning Universal อ่าฮะ ชุดราตรีอีกแล้วชุดราตรีอีกแล้ว
นะทำไงล่ะ
ฮะ พี่แพทฮะหมดยัง หมดหรือยัง หมดแล้ว ว้ายชุดราตรี ไหนชุดราตรีว้ายชุดราตรี จ้วงเลยส่องเลยส่องเลยแคปเลยจ้าแคปกันเลย
อ๋อถุงนี้นี่เอง
<laughs> ไปลูกไปเข้ากันตอนนี้เราอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปิ ลุกตอนเช้าวันนี้ให้เบลล่าคนเดียว
แม่ไม่เห็นหนู
เบลล่าคือแบบ เบลล่าแต่งมาพร้อมขึ้น Preliminary แล้วอะ
ไม่ผมชีห้องมากนะ ไม่เจอกันหน้าลิฟต์อะคือแบบคนมาโยกกี่โมงอะคือผมแบบฉกมาเลยอะมาล่า
เรากำลังขึ้นลิฟต์นี่ไงเธอเห็นไหมเราอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปินะคะ
นะคะบอกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างมีของกินของใช้มีฮอ
ถูกต้อง ในชุดราตรีลูกอยู่ไหน
ชุดราตรีนุ่งแต่ที่ไม่ได้มาประกวด
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวดูชุดราตรีสิดูชุดราตรีอุ้ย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 
อุ้ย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 
ส่องเลยจ้ะ ส่องเลยจ้ะ
โอปอแต่วันนี้ทุกคนมีนัดหมายตอนบ่าย
ทุกคนส่องเลยจ้ะ ส่องเลยจ้ะ ส่องเลยอ้าวบ๊ายบาย ชั้นไหนนะ3ไปลูกไปไปไป มาริสาชุดราตรีอยู่ไหน เดี๋ยวนะ อยากไปหาอยู่ใกล้ๆหรออุ้ยเอาแล้วเขาเมาอะไรเขาดูชุดราตรีกันแล้ว หลอกถามเรื่องอะไรเล่า
เดี๋ยวนะมันป้ายมันอยู่ตรงข้าม
ตอนนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไง
ชีเป็นนาตาชาแล้ววันนี้
มาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว มุกคาลิปสติกของอะไรท้าวอ่ะเดี๋ยวถามให้นะจ๊ะ เช้าๆขอบคุณนะคะ Budget Thailand นะคะในการอำนวยความสะดวกให้เราเดินทางนะคะนี่วันนี้ปุ๊กมานี่เลย สดมาก ขอบคุณมาร์กหน้าจากบารูแลบนะคะเมื่อวาน